สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับท่านที่สนใจลูกพันธุ์นะครับ ลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามสวยๆนะครับ เป็นลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามชำนะครับ ไซส์กำลังสวยนะครับ ทางฟาร์มเราก็มีจำหน่ายนะครับ เก็บไว้ในบ่อผ้าใบนะครับ ไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ เป็นลูกพันธุ์ที่ทน สภาพอากาศ อีสานบ้านเรานะครับ ลูกพันธุ์แข็งแรงนะครับ ไซส์กำลังสวย สายพันธุ์กุ้งก้ามทองนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ราคากันเองนะครับ ทางฟาร์มเราก็มีบริการจัดส่งนะครับ สำหรับชุดทดลองเลี้ยงนะครับ ท่านใดสนใจ เป็นชุดทดลองเลี้ยงนะครับ อยากจะเอาไปลองไปปล่อยในโคกหนองนา ในบ่อในสระนะครับ ลูกพันธุ์ของเราแข็งแรงนะครับ พักในบ่อผ้าใบแบบไม่ใช้ออกซิเจนนะครับ ทำให้ลูกพันธุ์ ทนต่อสภาพอากาศ ทั้งร้อนทั้งหนาวนะครับ นี่นะครับ ลูกพันธุ์นะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ